วันนี้มีประเด็นจากคณะกรรมการที่ได้มอบหมายให้ผมนะครับ มาแถลงเพื่อที่จะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชน แล้วตั้งประเด็นเหล่านี้ให้สังคมได้ช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็ช่วยกันขบคิดนะครับ ผมมีประเด็นเดียวครับวันนี้ก็คือเรื่องของสวนลุม วันนี้สวนลุมได้แปลงสภาพ จากสถานที่ออกกำลังกาย สถานพักผ่อนหย่อนใจของคนกรุงเทพ บัดนี้ได้แปลงสภาพเหล่านั้นหมดแล้วครับ กลายเป็นรัฐอิสระ ไร้ขื่อแป มีการซ่องสุมกำลังพล มีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าออกไปเติมกำลัง ครบสูตรทั้งกองกำลังติดอาวุธ กาดนักรบรับจ้าง ซึ่งก็อยู่ในสวนลุม ซึ่งวันนี้เป็นรัฐอิสระนะครับ มีหลายเหตุการณ์ครับ ที่คนกรุงเทพและคนไทยไม่สบายใจ โดยเฉพาะ2เหตุการณ์หลังสุดเนี่ยนะครับ ก็คือการจับกุม2รบพิเศษจากลพบุรี มีการจับกุมได้พร้อมอาวุธปืน M16 แล้วก็เครื่องกระสุนอีก 2,000 นัด ปืนสั้น 11 มม.แก๊สน้ำตา แมกกาซีนอีกหลายรายการ ดังภาพที่ผมได้แสดงเห็นอยู่ในขณะนี้ 2รบพิเศษนะครับ ก็ขนอาวุธมาจากลพบุรี เข้ามาเติมในพื้นที่ชุมนุม อันนี้เป็นภาพบนโต๊ะแถลงข่าวที่สถานีตำรวจนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่จับกุมได้นะครับ ในขณะตรวจสอบแล้วก็พบในรถ นี่เป็นเหตุการณ์หลังเนี่ยนะครับ ที่พี่น้องประชาชนไม่สบายใจที่มีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์ชนิดเรียกว่าระดับน้องๆคลังแสงเข้าไปไว้ในสวนลุม ผมมีอีกหนึ่งกรณีครับ ก็คือการที่แท็กซี่ไปส่งผู้โดยสารแล้วไปจอดรถใกล้กับสวนลุม ใกล้กับแหล่งชุมนุมของกปปส.แล้วก็โดนยิงเสียจนรถพรุนไปหมดเนี่ยนะครับ มันสะท้อนว่าสิ่งที่นายสุเทพบอกว่าการชุมนุมของกปปส.นั้นเป็นการชุมนุมโดยสงบสันติอหิงสาปราศจากอาวุธนั้น จึงไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะเราก็เห็นกันอยู่นะครับ ว่ามีการจับกุมอาวุธได้หลายครั้ง และก็สามารถเชื่อมโยงถึงกปปส.ได้แทบจะทุกครั้ง เราเลยอยากจะขอเรียกร้องไปยังผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรให้ท่านไปขึ้นป้าย เตือนผู้ที่จะสัญจรไปมาเฉียดเข้าไปใกล้กับเวทีสวนลุมของกปปส.ให้ไปขึ้นป้ายนะครับว่าสวนลุมหรือสถานที่ดังกล่าวนั้น เป็นพื้นที่ที่อาจจะก่อให้เกิดภัยพิบัติจากอาวุธสงครามได้ ส่งผลกระทบทั้งต่อชีวิต ทรัพย์สินของท่าน เพื่อเป็นการไปเตือนประชาชนที่อาจจะไปวิ่งจ็อกกิ้งในสวนลุมหรือนอกสวนลุม ผู้ที่ไปออกกำลังกายไปรำไทเก๊กก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นมิเช่นนั้น อาจจะประสบกับอันตรายถึงแก่ชีวิตอันนี้เราขอเรียกร้องไปยังผู้ว่ากรุงเทพให้ขึ้นป้าย รอบๆสวนลุมในสวนลุมทุกเส้นทางที่เข้าสวนลุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ประการต่อมาครับเราอยากจะขอเรียกร้อง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ให้ท่านช่วยกำกับดูแลติดตามตรวจสอบ กำลังพลของท่าน อย่าให้มาจัดการงานนอกสั่งแล้วก็ควบคุมไม่ได้ ลำพังการปรับบังเกอร์ให้มีกระถางต้นไม้มีดอกไม้ ไม่เพียงพอ ต่อการที่จะทำให้การก่อเหตุความรุนแรงหรือการเผชิญหน้านั้นลดลงไปได้ อยากจะขอเรียกร้องไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ให้ท่านช่วยดูแลชีวิตคนไทย ไม่ให้มีการละเมิดสิทธิ์กัน เพราะหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นชัดเจนครับว่ามีการละเมิดสิทธิ์มีการข่มขู่มีการคุกคามหนักไปถึงมีความพยายามที่จะฆ่ากัน อย่างที่เรียนครับว่าสวนลุมได้แปลงสภาพจากปอดหุ้นกรุงเทพไปเป็นรัฐอิสระไปเป็นกองกำลังติดอาวุธไปเรียบร้อย ส่วนข้อกล่าวหาที่บอกว่า มีนักรบต่างชาติมีกองกำลังติดอาวุธต่างด้าว เราไม่ทราบว่าจริงๆมันมีจริงหรือไม่แต่วันนี้ที่เห็นแล้วสิ้นสงสัยแล้วได้ข้อยุติแล้ว ก็คือที่สวนลุม มีกองกำลังติดอาวุธแน่นอน มีการขนกำลังขนอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับน้องๆคลังแสงเข้าออกสวนลุมเป็นว่าเล่น กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะว่าอย่างไร นอกจากสวนลุมจะเป็นรัฐอิสระจะเป็นคลังแสง จะเป็นกองกำลังซ่องสุมที่ติดอาวุธเรียบร้อยแล้วสวนลุมวันนี้ บางวันยังแปลงสภาพเป็นศาลเตี้ย เพื่อที่จะสั่งประหาร สั่งจับคนไปถ่วงน้ำ ทำอาชญากรรมอำพราง ให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกาดกปปส.และจับไปถ่วงน้ำที่บางปะกง ครบแล้วครับวันนี้สวนลุมเป็นรัฐอิสระเป็นพื้นที่ที่มีกองกำลังติดอาวุธแล้วก็เป็นศาลเตี้ยด้วย เราจึงขอเสนอนายสุเทพนะครับว่าควรจะใช้จังหวะโอกาสนี้ในการเปิดพื้นที่ให้เจ้าที่ตำรวจ ให้ชุดตรวจเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปตรวจว่า ที่แท้เนี่ยในสวนลุมมีกองกำลังติดอาวุธมีคลังแสงอยู่ในนั้นจริงหรือไม่ ไม่เช่นนั้นประชาชนก็จะหวาดระแวงต่อไป และเท่ากับเป็นการสะท้อนว่าที่แท้จริงแล้ว การชุมนุมของกปปส.นั้นไม่ได้เป็นการชุมนุมโดยสงบสันติอหิงสาปราศจากอาวุธนะครับดังนั้นก็ขอ เรียนเพื่อที่จะร้องไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรุงเทพมหานครทั้งกองทัพบกและก็กรรมการสิทธิมนุษยชนรวมถึงคุณสุเทพกปปส.ที่จะเปิดพื้นที่ควรอย่างยิ่งนะครับที่ให้เจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจพิสูจน์ เพื่อให้ประชาชนนั้นลดและก็คลายความหวาดระแวงลงไปผมมีประเด็นนี้ครับที่นำเรียนกับท่านสื่อมวลชนผ่านไปถึงพี่น้องประชาชน